Morning ค่ะ มังคุด มังคุด morning เอฟ ซี หน่อยลูก Morning มังคุดนะคะ ใครจำมังคุดได้บ้าง มังคุดตะก่อนตัวเล็กๆ นะคะ วันนี้นะคะ เราจะไปเก็บผักแกงหน่อไม้กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมนะคะ ที่เราปลูกไว้กินข้างบ้าน อันนี้ใบกะเพรา รกๆหน่อยยังไม่ได้มาถางหญ้านะคะ อันนี้ก็ สวนครัวผสม อันนี้ก็จะเป็นผักแพรว <laughs> พริกพริกพริกก็ออกมาแล้วทุกคน เราจะมาเก็บพริกไปแกงหน่อไม้กันนะคะ มีพริกหรือเปล่าไม่รู้ มีอยู่นะคะเนี่ย เก็บพริกเก็บผักอีตู่นะคะ นี่ค่ะ แม่นเตอ จักหน่อยจักหน่อยเบิ่งเข้าเนี่ยซิกเข้านะแม่
พูดกับพี่มังคุดเลย น้องกัดจังนะเนี่ย พี่มังคุดนะ
เก็บพริกก่อนนะคะ พริกเราก็ออกเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเก็บกินตลอด <laughs> ไม่ค่อยมีซิดโตบันได ปกติเยอะมาก
ยายติด
เก็บกินบ่อย เก็บกินบ่อยจัด
มาทางนี้มาทางนี้มาหาแม่ที จะเอาคุยไม่คุยกัน มะเขือทั้งนั้นเลย
นี่ก็ต้องเอาปุ๋ยหมักหยอดๆจักน้อย
เย็น อันนั้นตากเม็ดหมักอันนั้นลองเบิ่งติ๋วเขาบอกไปสแกนมาไหมหรอ
เออเอาอยู่
เลือกเลย
หากระเก็บขึ้นมาบ่
เด็ดหมากมันออกแล้วเขาแต่ น้ำมัน
เอาไปกิ่งมันบ่
อืม เพราะว่า ไปเลือกเอาใหม่บ่ได้หรอ
ได้เบิดแล้ว โอ้ยโอ้ยคูดคูดไปเงมกินยังกับน้องเอาบ่านี่เอา สองพี่น้องเพื่อนเอาเอาเอา
เนี่ยอันนี้เขา เอามันอันนั้นแล้ว
เอาเอาสองพี่น้อง
เอาเม็ดมันไว้ลองเบิ่งบ่ เอาไว้กาปีหน้าเนาะติ๋วเนาะ
<laughs> พี่มังคุดแหม่มเหรอลูกว้ายดาบอกว่าพี่มังคุดแหม่ม จ้าพี่มังคุดแหม่ม ทุบแหม่มย่าเลย
วันเสาร์วันที่จะหอดสวย
เก็บพริกกันนะคะ โอ้ยเก็บในข้างๆบ้านนะคะเราจะทำอะไรกินเล็กๆน้อยๆ
พอพอ มาเพชรมันเพชรแล้ว
เอา
มาเพชรเก็บยอดมาอื้อมันจะแกง
อื้อน้อยก็มีด้วยล่ะแม่ พอแล้วลูกพอแล้วเผ็ดเผ็ดแมวแมว มามา หนูถือกล้องให้แม่ได้ไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยกันไกลอันตราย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  ไม่เล่นพริกไม่เล่นพริกเผ็ดเผ็ด เล็บมาอื้อน้อยนะ
เออ
เดี๋ยวนะ
เออให้มันน้อยลงไป แกง
โอ้ไม่ได้นอนดอกแกดอน ปึ๋งปึ๋งอยู่เนี่ย
เออ
อยากนอนก็อยากอยู่แต่ว่ามันปึ๋งปึ๋งตราบใดที่ยังไม่ ตุ๋งตุ๋งมันไม่ได้หรอกเนาะ โผนโผนซาวหมกเพชรเอ้ยโชว์ผลิตภัณฑ์ที่บ้านเหรอคะ แสบได้ลูกมือมันแสบมือได้ไหมมา กินด้วยจะกินด้วยโอ้ไม่ได้เลย โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะไปแกงหน่อไม้กันนะคะอันนี้ก็คือใบแมงลักใบแมงลักใบแมงลัก มาละคายนะลูก